เฮ้ยพวกเอ็งวิ่งกันเลยเว้ย มันไปทางไหนตามมันไปนั่น
คุณมินตรา
มินตาว่า ข้อเท้ามินตาน่าจะพลิกอะค่ะ
ไหนครับผมดูหน่อย
นี่ตรงนี้ค่ะโอ้เจ็บค่ะ
คุณไปต่อไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวแน่เลยอ่ะทิ้งมินตาไว้ที่นี่เถอะค่ะ
ไม่ได้ ผมทิ้งคุณไม่ได้นะ คุณผมเป็นพระเอกอะผมเป็นพระเอกผมต้องพาคุณไปสิ
คุณพอมินตาไม่อยากเป็นภาระ
ไม่ได้นะเพราะมันกำลังตามมาคุณมินตรา
เฮ้ยมันไปไหนกันแล้ว
เอางี้ เดี๋ยวเราไปหาที่แอบกันก่อนพวกมันตามมาแล้ว
โอเคมินตาจะพยายามค่ะ เอาเบาๆนะคะ
โอ้ยนมใหญ่อะเนี่ย
โอ้ย
มันไปกันทางไหนแล้วพวกเองอะบอกแล้วให้ดูดีๆไง เอาไงดีครับเสียชัยวัฒน์
ไปตามจับมันไม้ได้ กูว่ามีรางวัลให้
ไหวไหม
เอายังไงต่อดีครับคุณทศพล มันจะตามเรามาทันแล้วอะ โอ้ยเราจะไปซ่อนที่ไหนกันดีคะ
นี่ไงคุณมินตราต้นไม้ ไปแอบกัน
หนีไปไวจริง
ๆเหนื่อยกันแล้วโอ้ยยังเจ็บอยู่เลยค่ะคุณทศพล
เบาๆเดี๋ยวพวกมันไม่ยินหมดหรอก
ๆเอางี้ เดี๋ยวพวกเราอ่ะต้องแยกกันเป็นสองฝ่าย เราแยกกันไปตามหาพวกมันล้อมเลย ไปพวกเราแยกกัน ไป จะตามข้ามาทำไมหมดเนี่ยบอกว่าให้แยกกันไง ไปกันทางนู้นบ้างแยกเป็นสองพวกพวกเองไปทางนี้พวกข้าไปทางนู้นไปไป เฮ้ยเดี๋ยวกูก็เหงาตายหรอก มาหากูบ้างสองสามคนมาเนี่ยเอาไปแยกกันไป
เอาแล้วมึงเลือกสักทางเนี่ยมึงจะไปทางไหนเนี่ยมึงเลือกสักทาง
อันนี้เสีย เสียไปเสียไปกับผมก็ได้ ลูกพี่มันอยู่นี่ จับพวกมันให้ได้ไป
เฮ้ยคุณพี่จ้า
เฟเจ้ โอ้ยสั้นยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยนะ คราวเนี่ย แกสองคนเสร็จแน่ อย่ารีรอเลยดีกว่า จัดการกันเลยดีกว่าพวกเราเข้าไปลุมมันเลยดีกว่าไป1 2 3เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าพวกเราอ่ะเข้าไปลุมมันอ่ะ พวกเราก็ไม่ใช่โจรละครไทยดิวะ โจรละครไทยอ่ะที่แท้จริงอ่ะ ต่อให้มาเป็นพันคนอ่ะ ก็ต้องเข้าทีละคน ไปใครจะเข้าก่อนเอางี้มึงอ่ะไปก่อน
เดี๋ยว
ฮะ
เสีย
ขอโทษครับเสีย เอางี้ไอ้วาไป
วาไปฮะ
ไป
วาไป
เป็นไงคนแรกเดินไปอย่างเท่ ล้มเยี่ยงหมา เฮ้ย คราวเนี้ย ข้าเองหัวหน้าออกตัวเอง
กูจะดู
แกเสร็จแน่
เฮ้ย มาตามมาหลังไม่เสีย ไม่ต้องกลัวเสียเรื่องนี้เรื่องเล็กเรื่องนี้เรื่องเล็กเดี๋ยวผมนี่ศิษย์เก่าลุมพินี เสียเตรียมเงินรอเลย ได้มาจัดมา ลุมพินีลุมพินีลุมพินีเตะขวาปั๊บ มันรู้ได้ไงวะ
แม่งเตะตัดล่างกูด้วยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
เสียเดี๋ยวรอดูผมเลย
ไป เล็กพริกขี้หนูเราอ่ะไป
เฮ้ยแม่งเก่งจริง ไป เล่นหนังย่านุ่น ยัก มึงเป็นโจรได้ไงเนี่ย มันใช่
คราวเนี้ย จะเสร็จแน่
เฮ้ย ทศพล มีด
วันนี้วันตายของแก กูรอมาตั้งนานแล้วเดินมาในป่าเนี่ย ลากไม้เหี้ยไม่รู้ขึ้นมาสักขากูแทงเนี่ยมึงตายแน่คราวนี้มึงตาย
คุณลุงจ๋า
ไอ้พวกนี้นี่ไม่ได้เรื่องกันสักคน ดูเนี่ยดู ตายแน่ โดน ว้าว
นี่ปืนนี่ปอก ถ้าจะยิงแค่นี้อ่ะยิงปึ๊บถนัดไหนถนัดข้างนี้อ่ะอันนี้ปอกเข้าใจไหม
โอเค โอเค
ต้องให้บอกจะยิงก็ยิงเลยปะ
ไม่ตาย ปืน เฮ้ย นางมินตา แกเรื่องที่ตำรวจค้าไม้เถื่อนมาบอกฉัน เฮ้ยไม่ใช่ แกเรื่องที่ฉันค้าไม้เถื่อนมาบอกตำรวจ ฉันจะส่งแกกลับบ้านเก่า นางมินตา
คุณทศพลทศพลเป็นไรมากไหมคะทศพลเป็นอะไรหรือเปล่าทศพลอย่าเพิ่งตายนะครับทศพล เพิ่งตายนะคะ
ผมจะตายนะไป
ฮะ นี่แพ้โอ้โห แหมรู้นะว่าโดนไหลละครไทยอ่ะทำไมต้องทำให้มินตาถึงเพียงนี้ล่ะคะ
เพราะผมเป็นพระเอก
พระเอกจริงๆน้ำหวาน
อร่อยเลยนะ
ยังไง
ที่ผมทำมาทั้งหมด
ยังไงคะ
เพราะ
อะไรคะ
ผม
โอ้โห
รัก
โอ้โหคำอีกนิดเดียว
คุณ
โอ้โหใช่เลยละครไทยเลยเนี่ย
ผมไม่ไหวแล้ว
ทศพล
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเอาแล้วยื้อแย่งปืนกันเลยเว้ย
เฮ้ยแย่งปืนแล้ว
เฮ้ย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 เอาแล้ว
ทศพล
เฮ้ยเอาแล้วไงปืนลั่นแล้วไงกูว่าพระเอกโดนพระเอกทำหน้าเจ็บไง ก็คนโดนปืนมันต้องเจ็บไงคนโดนยิงต้องทำหน้า เสียทำหน้ามั่นใจมาก
ตะคิวกินหรือเปล่า
คนโดนต้องเป็นพระเอก
มันจะโดนได้ยังมันคือพระเอก
ยัดว่าใครโดน
ฮะ
ยัดว่าใครโดน
โอ้โหนี่ไม่ต้องตอบมาซื้อหวยกูเลยไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมึงดูเอาแล้วกันใครโดนอ่ะ
ทศพล
นั่นไงเสียโดน แล้วพระเอกมันจะเจ็บทำหาอะไรวะ
เอา คุณทศพล
เป็นไง
คุณทศพลเก่งจังเลยอ่ะ
ผมไม่ได้แกล้งหรอกมันหันกระบอกปืนผิดด้าน
โอ้ยยังไงก็เก่ง
เป็นโจว่ามันโง่
เก่ง
ต่อให้หันถูกด้านไงผมก็ไม่ตาย
ทำไมหรอ
ผมเป็นพระเอกอ๋อน่า
ให้รางวัลทีนึง
ไปหากระต๊อบกันดีกว่าปะไม่ไหวแล้วเราหนีกันต่อดีกว่า
โอ้ยคนค่อยๆเดินนะคะ
โอ้ย
ยังไงคะตอนนี้ไหวไหมคะคุณทศพล
ไหวครับผมไหว
ไหวนะคะ โอ้ย
ผมไม่ตายง่ายๆหรอก
โอ้แต่ดึกขนาดนี้เราจะมืดแล้วเนี่ย เอายังไงกันดีคะเนี่ย
เราหนีพวกมันมาไกลมากเลยนะ แล้วอยู่กลางป่าอย่างนี้ด้วย ตกกลางคืนมันน่ากลัวมากในป่าเนี่ย
โอ้ยค่ะ จะหาที่พักที่ไหนดีคะเนี่ยเรามองดีๆนะครับไม่แน่ step นี้อาจจะเจอกระท่อมก็ได้นะคะ นั่นไง นั่นไงเหมือนมีกระท่อมอยู่ตรงนั้นเลยอะ
นี่เราอยู่กลางป่านะคุณมินตรา
นั่นเลยใช่เลย step นี้เลย เรารีบไปดีกว่าค่ะเอาประตูค่ะ โอ้ยโอ้ย จะนอนได้ไหมเนี่ย
กลางป่านะคุณมินตรา ยังไงคืนนี้เราก็ต้องพักที่นี่แล้วแหละ
ค่ะเดี๋ยวยังไงแล้วอุ้ย คุณทศพลตรงนั้นเหมือนมีที่นอนเลยค่ะ
จริงเปล่า
เนี่ย
กลางป่าอย่างเงี้ยนะ